สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติกาญจน์ แห่วขัด สาขาการบัญชี 701 รหัสนักศึกษา 66043980145 ค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า Positive เปลี่ยนชีวิตของคุณอะตอมนะคะ จัดทำขึ้นโดยวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ นำเสนออาจารย์วิราวัฒน์ วิษณุเวคินค่ะ
รายละเอียดข้อมูลหนังสือ ชื่อหนังสือ Positive เปลี่ยนชีวิต ผู้เขียน คุณอะตอม ประเภทของหนังสือ จิตวิทยาประยุกต์ พัฒนาตนเอง หนังสือจำนวน 240 หน้า สำนักพิมพ์ บุ๊คเมเกอร์ ที่มาของหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนแต่อย่างใด แต่เป็นเพียงเรื่องราวดีๆที่จุดประกายมาจากสองคำพูดเรียบง่าย ที่คุณเองก็อาจเคยได้ยิน คือจงทำวันนี้ประหนึ่งว่ามันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ประเด็นสำคัญของหนังสือเรื่องนี้นะคะ เพื่อสร้างมุมมองเชิงบวกให้กับผู้อ่าน และเปลี่ยนความคิดที่ติดลบให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะ มุ่งเน้นการให้แง่คิดในเชิงบวกเกี่ยวกับชีวิต การมองโลกในแง่ดี และการจัดการกับปัญหาต่างๆค่ะ ทำไมชีวิตเราจึงเป็นเช่นนี้ อาจเพราะเรามองชีวิตผิดไป หรืออาจเพราะเราไม่เคยรู้ว่าชีวิตยังมีอีกด้านหนึ่งที่ดีกว่า มนุษย์เราทุกคนมองภาพต่างๆผ่านเลนส์แก้วตาหรือเลนส์ตา ธรรมชาติที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งมีชีวิต และวัตถุทุกสิ่งบนโลก โดยปกติคนเรามีเลนส์ตาสองข้างเท่ากัน วางอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน มีองค์ประกอบพื้นฐานที่ไม่แตกต่าง แต่น่าแปลกที่เลนส์ตาซึ่งมีความเหมือนกันดังว่า กลับไม่ทำให้คนเรามองโลกได้เหมือนเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้ความเหมือนนี้ต่างกันคือใจ ว่าจะเลือกใช้เลนส์แบบไหนในการมอง Positive หรือ Negative ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ฉันนั่งทบทวนอย่างจริงจัง ฉันมีเวลาที่มีความสุขบนโลกใบนี้น้อยมาก เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องทุกข์ร้อนไม่สบายใจ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องที่น่าเสียดาย แต่มันคือเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดต่างหาก ดังนั้น ฉันคิด ฉันเขียน ฉันเริ่มใหม่ ฉันสัญญาที่จะใช้ชีวิตอย่างคนมีสุขให้เต็มที่ เพราะใครหลายคนกว่าจะได้คิด ได้ทบทวน ว่าชีวิตควรค่าที่จะมีความสุขขนาดไหน พวกเขาก็ไม่มีวันพรุ่งนี้เสียแล้ว ดังนั้น ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง ที่จะหาความสุขใส่ตัว จงคิดใหม่ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณจะมีพรุ่งนี้ทุกๆวัน อย่าผัดวันประกันพรุ่งในสิ่งที่ท่านทำได้แล้วเสร็จในวันนี้ ยอมรับว่าเคยไม่มั่นใจเวลาอยู่กับผู้คน กลัวแสดงความคิดโง่ๆหรือประหลาดๆออกไป แต่ตอนนี้ไม่รู้สึกแบบนั้นอีกแล้วล่ะ ฉันยืดอกยอมรับและมุ่งมั่นกว่าเดิม หรือพูดง่ายๆก็คือ มุ่งมั่นกว่าเพื่อนคนอื่นๆ เพื่อนร่วมงานอาจจะหัวไวกว่าฉันก็จริง ไม่เห็นต้องไปอิจฉาเขาเลย ฉันหันมาพยายามหนักกว่าเดิม ขยันกว่าคนอื่นๆ ผลงานที่ออกมาจึงไม่เคยมีใครตำหนิฉันได้ มันสำคัญนะ การยอมรับในจุดด้อยของตัวเอง ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ ฉันก็มีอะไรดีๆ โฟกัสไปที่จุดดีหรือพรสวรรค์เฉพาะตัวเสมอ ไม่ต้องไปนึกถึงจุดด้อย สิ่งดีๆ ที่ว่าอาจไม่ใช่ความมีดีที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่คุณมี เช่น ฉันใจเย็น ฉันร่าเริง ฉันยิ้มง่าย ฉันรักสัตว์ หรือฉันอดทนเป็นเยี่ยม อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายความมั่นใจของคุณ เพราะทุกคนมีดีต่างกัน คุณอาจจะไม่ดีเท่าคนอื่นในบางเรื่อง แต่ก็ยังมีอีกตั้งหลายเรื่องที่คนอื่นดีไม่เท่าคุณเช่นกัน ฉันมีสิ่งที่ชอบ จะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำ อาจจะของสะสมอะไรก็ได้ งานฝีมือ หรือกิจกรรมใดๆ ที่คุณมีความสุขเสมอที่ได้ทำ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณพบความมั่นใจในตัวเองที่ซ่อนอยู่ เพราะเมื่อได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้ว คุณย่อมทำมันออกมาได้ดี ฉันมีกำลังใจดีๆ คุณควรเลือกที่จะนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆ ในชีวิตที่ผ่านมา หากเกิดปัญหาและรู้สึกท้อแท้ แน่นอนว่าคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขและความทุกข์สลับกันไป เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ แต่เมื่อเจอเรื่องที่ทำให้ใจท้อ ให้มองย้อนกลับไปดูซิว่า ทุกวันนี้คุณเดินมาได้ไกลขนาดไหนแล้ว คุณเจ๋งขนาดไหนที่ผ่านเรื่องราวนับร้อยนับพันมาได้จนมาเป็นคุณในทุกวันนี้ บันทึกแต่สิ่งดีๆ เขียนไดอารี่ หรือทันสมัยกว่านั้นหน่อยก็ลงบนบล็อก หรือเฟซบุ๊กของตัวเอง เขียนแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในแต่ละวัน ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลย อาจจะเป็นเรื่องราวดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขหรือยิ้มออก เรื่องราวของคุณอาจจุดประกายความสุขและกำลังใจให้คนอื่นได้ด้วยนะ ฉันไม่ใช่กูรูคิดบวกหรอก แต่ฉันก็คิดลบไม่เก่งเสียด้วยสิ ฉันไม่เคยมองหาความสุขไกลตัว ความสุขของฉันมันอยู่ทุกที่ ฉันชอบเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้า มันเตือนสติว่าฉันยังมีวันพรุ่งนี้ ฉันยังมีสิทธิ์อยู่บนโลกใบนี้ได้อีกตั้งวันหนึ่ง สาเหตุที่เลือกหนังสือเล่มนี้นะคะ เราเลือกหนังสือเล่มนี้มาเพราะมันไม่ใช่แค่หนังสือ แต่มันคือคำตอบที่เรากำลังมองหา ในช่วงเวลาที่เรากำลังเผชิญกับความท้อแท้ ความไม่มั่นใจ หรือปัญหาในชีวิต หนังสือเล่มนี้เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแสงนำทาง ที่ให้ความหวังและพลังงานบวก หัวใจสำคัญของการเลือกหนังสือเล่มนี้ คือเราต้องการหาเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่แค่แนวคิดที่สวยหรู แต่เทคนิคและแนวทางที่นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ เช่น วิธีการจัดการความเครียด หรือการตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังรู้สึกเชื่อมโยงกับสไตล์การเขียนของคุณอะตอมที่เข้าถึงง่าย เหมือนได้คุยกับเพื่อนที่เข้าใจเราจริงๆ ทำให้เราเชื่อมั่นว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราได้ทำความรู้จักตัวเองมากขึ้น และเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นได้จริงๆค่ะ สิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือ Positive เปลี่ยนชีวิตของคุณอะตอมนะคะ สิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆชั่วคราว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจากภายในสู่ภายนอกค่ะ 1. ได้มุมมองใหม่และพลังงานบวกในการใช้ชีวิต เราได้เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนทัศนคติจากคิดลบเป็นคิดบวก อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเท่านั้น แต่เป็นการยอมรับความจริง แล้วหาวิธีที่จะเติบโตจากมัน ทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติและมีพลังงานมากขึ้นค่ะ 2. ได้เข้าใจตัวเองและจัดการกับความล้มเหลว หนังสือพาเราสำรวจลึกเข้าไปในจิตใจ เพื่อทำความเข้าใจในอารมณ์และพฤติกรรมของตัวเอง ทำให้เรามองเห็นความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้มาจากสิ่งของภายนอก และยังได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับความล้มเหลว โดยมองว่าเป็นเพียงโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต 3. ได้เครื่องมือที่ใช้ได้จริงและสร้างวิสัย นี่คือจุดเด่นที่สำคัญที่สุด เราจะได้รับเครื่องมือที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันทันที เช่น วิธีการจัดการความเครียด การสร้างวินัยให้ตัวเอง หรือการตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างเฉลียวฉลาด ซึ่งจะช่วยให้เรามีพลังงานในการลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนเห็นผลลัพธ์ 4. ได้พัฒนาความสัมพันธ์และรับแรงบันดาลใจ เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีขึ้น เราจะสามารถสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ดีขึ้นด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ หนังสือเล่มนี้จะช่วยเติมพลังงานบวก และมอบแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยให้เราลุกขึ้นสู้และก้าวเดินต่อไปในทุกๆวันค่ะ